ก้าวเข้าสู่ปีที่ 2 อย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ กับเกม Battle Royale ยอดนิยมอย่าง Apex Legends ในตอนนี้นะคะก็ได้มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเล่นมากขึ้นเรื่อยๆเลย วันนี้พวกเราชาว AIS eSports ก็จะพาเพื่อนๆมารู้เทคนิคสำหรับมือใหม่ที่ควรรู้ เผื่อเวลาที่ไปเล่นนะคะ ก็จะได้เพิ่มความสนุก และก็ช่วยให้เล่นได้ดีขึ้นแน่นอน จะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลย Firing Range สนามซ้อมที่มือใหม่ต้องเข้า สนามซ้อมในเกม Apex Legends นะคะ นอกจากจะเอาไว้ซ้อมยิงแล้วเนี่ย ก็ยังทำให้เรียนรู้ความสามารถของตัวละครต่างๆ ได้แบบรวดเร็ว ซึ่งมือใหม่นะคะ ควรจะเข้ามาเล่นในโหมดนี้ก่อนเป็นอันดับแรกเลย วิธีการเข้าโหมดนี้นะคะง่ายมาก โดยการเลือกเป็น Firing Range ที่หน้าจอหลักของเกมเลย ข้างในนะคะก็จะมีปืนทุกประเภทให้เราได้เลือกใช้งานทำให้เราสามารถทดลองปืนต่างๆ ได้แบบหนำใจสุดๆ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเกราะ เกราะนะคะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดภายในเกม พูดให้เห็นภาพเลยละกัน มันคือหลอดเลือดหลอดที่2ของเราเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเทคนิคที่มือใหม่ควรรู้สำหรับเกราะนะคะ ก็จะมีสิ่งที่สำคัญอยู่ 2 อย่าง 1. เก็บเกราะจากศพคนอื่นจะได้เกราะเต็มอยู่เสมอ ถ้าหากว่าเราหยิบเกราะขึ้นมาจากกล่องของคนที่ตายแล้วนะคะ ถ้าหากว่าตัวเกราะเนี่ยไม่ได้ถูกคนอื่นหยิบสลับไปซะก่อน เกราะที่ได้มาก็จะเป็นเกราะที่ถูกชาร์จเต็มเสมอ นี่เป็นเทคนิคที่จะช่วยประหยัด shield battery ได้เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ 2. เกราะสามารถอัปเกรดได้ โดยปกติแล้วนะคะ เราหาเกราะระดับสูงๆจากพื้นหรือไม่ก็เก็บกับศพกันใช่ไหมล่ะ แต่รู้กันหรือเปล่าว่าพวกเราสามารถอัปเกรดเกราะกันได้ด้วยตัวเองค่ะ จากการยิงเพื่อทำ damage ใส่ศัตรู ซึ่งจะสังเกตได้จากตัวเลขที่อยู่ด้านบนของตัวเกราะนะคะ เมื่อลดถึงศูนย์ตัวเกราะก็จะอัปเกรดตัวเองทันที ใช้การ ping บอกตำแหน่งให้เป็นประโยชน์ ระบบ ping หรือแจ้งเตือนภายในเกม Apex Legends นะคะ ถูกออกแบบมาได้ยอดเยี่ยมมากๆ ดีจนขนาดที่แบบว่าไม่ต้องใช้ไมค์เพื่อสื่อสารเลยละค่ะ ไม่ว่าจะ ping บอกตำแหน่งศัตรู ping บอก item ต่างๆ ก็สามารถทำได้ง่ายแล้วก็รวดเร็ว ซึ่งพวกนี้นะคะทำให้การเล่นกับเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้น ดังนั้นนะคะ อย่ารอที่จะกด ping จุดสำคัญๆเพื่อส่งสัญญาณกันด้วยนะ มันช่วยได้มากจริงๆค่ะ ระวังตี้ที่ 3 เกมนี้นะคะ ยิ่งสู้นานก็ยิ่งเสียเปรียบค่ะ ยิ่งสู้นานนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสโดนทีมที่ 3 จะเข้ามาเก็บ 2 ทีมก่อนหน้านี้แบบ easy easy เลย สาเหตุหลักนะคะ ก็มาจากแผนที่ที่ไม่ได้ใหญ่โต พอมารวมกับการเคลื่อนที่ที่รวดเร็ว ก็เลยทำให้การปะทะกันนะคะ เกิดขึ้นบ่อยสุดๆ บางครั้งนะคะ วงยังไม่ทันถึงวงที่ 3 เลย ก็เหลืออยู่แค่ 10 ทีมแล้วก็มี ให้นึกเอาไว้เสมอไว้นะคะ ว่ารีบสู้ รีบจบ แล้วก็รีบย้ายตำแหน่ง นั่นก็เป็น trick เกี่ยวกับเกม Apex Legends ที่รู้ไว้เก่งชัวร์นะคะ เพราะว่าพื้นฐานเนี่ยยังไงก็เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวเลยละค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะยังยิงไม่เก่งเนี่ย แต่เรื่องแบบนั้นก็ค่อยๆพัฒนากันได้เนาะ แค่เรารู้ว่าควรจะต้องคิดยังไงทำอะไร ก็น่าจะช่วยให้เล่นสบายขึ้นแล้วค่ะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าผลเป็นยังไง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ จะได้เป็นประโยชน์ให้กับชาวเกมเมอร์ระดับเริ่มต้นไงล่ะ และถ้าคุณถูกใจนะคะ ก็กดติดตามพวกเรา AIS eSports เอาไว้ด้วยนะ สัญญาเลยค่ะว่าพวกเราจะนำเอาข่าวสารสาระ แล้วก็เรื่องราวต่างๆ มาเสิร์ฟให้คุณทุกวันแบบไม่มีหยุดเลย คราวหน้านะคะ ถ้าอยากให้พวกเราทำเทคนิคเกมไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เหมือนกันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ